นี่ส่งมาสุราก็มามเลยนา่เลย่อจับไหม่เคยเลยฮะเบือเืเบื่เปองเบื่อื่อเปืบ้านนั่นแหละมาจิตต่อซื้ีเราคือเป็นลังหรือื้อเป็นปวดหรือว่าเป็นโวดสองร้อยปวดขายลังเท่าไหร่ขายกห้าจับครับคุณสีห้าเราได้สองพันแล้ว สองหกบีแปดหนหกหมื่นนตรงไหนตรงไหนทนี่กกูการตเยใจวะนักมวยาอยูตรงไหนเล่าหยิบเครื่องเรกุเครื่อง่หยิบมาทำอะไรลาสเรียกสายเรียกข้าเล พ,พ่นนันคับคสวครับมัมาเป็นกเลย